ทุกชีวิตบนโลกใบนี้ล้วนหนีไม่พ้นผลแห่งกรรม บางกรรม แม้จะผ่านภพชาติไปนานเพียงใด ก็ยังตามส่งผลจนกว่าจะได้รับการอโหสิจากใจอันบริสุทธิ์ เรื่องราวในตอนนี้เป็นหนึ่งในเหตุการณ์อัศจรรย์ในชีวิตของหลวงปู่ชอบฐานสโม พระอรหันต์ผู้มีจิตละเอียดและรู้ภพชาติในอดีต ท่านได้เล่าถึงแม่ไก่ขาวด่างตัวหนึ่ง ซึ่งแท้จริงคืออดีตภรรยาในชาติก่อนของท่านเอง เรื่องนี้ไม่เพียงบอกถึงอำนาจแห่งกรรมเท่านั้น แต่ยังเผยได้เห็นถึงพลังแห่งการให้อภัย ที่ทำให้ดวงจิตหนึ่งได้หลุดพ้นจากความทุกข์ยาวนานนับภพชาติ
เรื่องนี้พระวีรศักดิ์ธีรพัทโทหรือครูบากล้วย ได้เป็นคนถามองค์ท่านหลวงปู่ชอบ ถึงเรื่องบุพกรรมของแม่ไก่ขาวด่าง ซึ่งอดีตชาติเคยเกิดเป็นภรรยาของท่าน หลวงปู่ชอบเล่าเรื่องอดีตภรรยาเก่าของท่าน ไปเกิดเป็นแม่ไก่ขาวด่างอยู่ที่ บ้านผาพั่วอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ให้พระเณรลูกหลานฟังที่ห้องพักศาลาบรรเพ็ญกุศล วัดป่าโคกมน วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ท่ามกลางพระเณรลูกหลาน สิบเอ็ด องค์ ที่ร่วมฟังธรรมประวัติของท่าน
ครั้งนั้น หลวงปู่ชอบฐานะสโม พร้อมด้วยหลวงปู่เหรียญวรลาโภ ได้ออกธุดงค์จาริกไปทางภาคเหนือ เพื่อแสวงหาความวิเวกสงบใจ ทั้งสององค์เดินเท้าผ่านป่าลึกและภูเขา จนมาถึงบริเวณเขตอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ เป็นพื้นที่ที่ยังคงมีความเงียบสงัด มีภูเขา ป่าร่มครึ้ม และลำธารน้ำใสไหลเย็น
หมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้น ชื่อว่า บ้านผาพั่ว เป็นชุมชนคนเมืองพื้นบ้านที่ยังคงวิถีชีวิตเรียบง่าย เลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู ปลูกข้าวโพด และนับถือพระกรรมฐานอย่างศรัทธา หลวงปู่เหรียญเลือกพักอยู่บนท่ามกลางเขา เพื่อภาวนาในที่สงัดที่สุด ส่วนหลวงปู่ชอบเลือกพักอยู่เชิงเขา ใกล้ทางเดินของชาวบ้าน เพราะสะดวกในการบิณฑบาต ทั้งสององค์แยกกันจำวิเวก แต่อยู่ในรัศมีที่สามารถเยี่ยมเยียนกันได้เป็นบางครั้ง ค่ำคืนในภูเขาแห่งนั้น เงียบสงัด มีเพียงเสียงลม เสียงจักจั่น และแสงดาวพราวเต็มฟ้า หลวงปู่ชอบนั่งภาวนาในกระท่อมไม้เล็กๆ ใต้ร่มไม้ใหญ่ ใจท่านนิ่ง สงบ และตั้งมั่นอยู่ในสมาธิอย่างลึกซึ้ง
ในคืนหนึ่ง ขณะท่านนั่งภาวนาอยู่ตามปกติ จู่ๆ ท่านเห็นนิมิตปรากฏขึ้น มีแม่ไก่สีขาวด่างตัวหนึ่ง ค่อยๆเดินเข้ามาหาท่าน ลักษณะขาวปนเทา มีขนตรงคอเป็นปื้นสีเทาเข้ม คล้ายรอยด่าง แม่ไก่ตัวนั้นเดินเข้ามาใกล้ท่านแล้วจ้องตาอยู่นาน ก่อนจะก้มศีรษะลง คล้ายกับกราบ แล้วทันใดนั้นเอง ร่างของแม่ไก่ก็เปลี่ยนแปลง กลายเป็นหญิงสาวรูปงามในชุดพื้นเมือง
หญิงคนนั้นก้มลงกราบหลวงปู่ชอบทั้งน้ำตา แล้วเอ่ยขึ้นว่า ท่านจำข้าได้หรือไม่เจ้าคะ ข้าเคยเป็นภรรยาของท่านในอดีตชาติหนึ่ง ข้าผิดศีล ผิดธรรม แอบนอกใจท่านไปคบชายอื่น ด้วยความหลงความโง่เขลา และความประมาทในรักนั่นเองทำให้ข้าต้องตกนรกอยู่ยาวนาน ถูกทรมานในขุมนรกหนามดอกงิ้ว เมื่อพ้นนรกก็ยังต้องเวียนว่ายเกิดเป็นเปรต เป็นสัตว์เดรัจฉานหลายชาติไม่รู้กี่ครั้ง จนบัดนี้ข้าได้มาเกิดเป็นแม่ไก่สีขาวด่าง อาศัยอยู่ในบ้านแห่งนี้
หลวงปู่ชอบฟังแล้วนิ่งสงบ ท่านถามอย่างเรียบง่ายว่า เหตุใดเจ้าจึงมาหาเราในตอนนี้ หญิงผู้นั้นตอบว่า เพราะใจข้ายังผูกพันกับท่าน ยังสำนึกในกรรมเก่าที่เคยทำไว้ และอยากได้ยินคำอโหสิจากปากท่าน เพื่อให้จิตพ้นจากบ่วงเวรนี้เสียที หลวงปู่ชอบกล่าวอย่างเมตตา เจ้าก็อย่ามารบกวนเราเลย เราภาวนาอยู่ ให้เจ้ากลับไปเสีย แต่นางตอบว่า ถ้าท่านไม่เชื่อในสิ่งที่ข้าพเจ้ากล่าว พรุ่งนี้ข้าจะออกมาให้เห็นกับตา ให้ท่านรู้แน่ว่าข้ามิได้โกหก
รุ่งเช้าวันนั้น หลวงปู่ชอบกับหลวงปู่เหรียญออกบิณฑบาตเหมือนทุกวัน ท่านเดินเรียงตามทางผ่านบ้านเรือนชาวบ้านในหมู่บ้านผาพัว ขณะที่ทั้งสองกำลังยืนรอเจ้าของบ้านออกมาใส่บาตร ก็มีเสียงไก่ขันดังขึ้นอยู่ใกล้ๆ แล้วทันใดนั้นเอง แม่ไก่ขาวด่างตัวหนึ่ง วิ่งพรวดออกมาจากลานบ้านตรงเข้ามาหาหลวงปู่ชอบโดยไม่กลัวคนเลยแม้แต่น้อย มันหยุดยืนอยู่ตรงหน้าท่าน ส่งเสียงร้องเอ็กเอ็กเบาๆ แล้วเอียงคอเหมือนพยายามจะสื่ออะไรบางอย่าง หลวงปู่ชอบจ้องมันนิ่ง แล้วกล่าวกับแม่ไก่ว่า ออกไปเถิด อย่าเข้ามาใกล้พระ มันไม่สมควร เจ้าก็เป็นเดรัจฉาน แต่ไม่ว่าท่านจะพูดอย่างไรแม่ไก่ขาวด่างก็ไม่ยอมถอยออกไป กลับวิ่งเข้ามาจิกชายจีวร และจิกส้นเท้าท่านเบาๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นไปตามที่มันบอกไว้ในนิมิตทุกประการ
เจ้าของบ้านเห็นเหตุการณ์ก็รีบถือไม้ไล่ ไก่เอ้ยมานี่ อย่ามาจิกจีวรพระ แม่ไก่ขาวด่างวิ่งหนีไป แต่ยังหันกลับมาร้องอยู่ไม่ห่าง เหมือนยังมีอะไรจะบอก หลวงปู่ชอบนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ในใจของท่านนั้นรู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เป็นการมาแสดงตนของดวงจิตเก่าที่เคยผูกพันกัน ในคืนนั้น ขณะหลวงปู่ชอบภาวนาอยู่ จิตของแม่ไก่ขาวด่างได้มาปรากฏในนิมิตอีกครั้ง ครั้งนี้นางอยู่ในร่างหญิงสาวเต็มตัว ไม่ใช่ไก่อีกต่อไป นางมากราบท่านด้วยน้ำตานองหน้า แล้วพูดด้วยเสียงสั่นเครือว่า ข้าเจ้าสำนึกในบาปกรรมที่ได้ทำต่อท่าน โปรดยกโทษ โปรดอโหสิให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด จะได้พ้นจากเวรกรรมนี้สักที หลวงปู่ชอบหลับตานิ่งครู่หนึ่ง ก่อนจะกล่าวด้วยเมตตาอันบริสุทธิ์ว่า เรายกโทษให้หมดแล้ว ไม่ว่ากรรมใดๆที่เจ้าทำต่อเรา เราขออโหสิให้ทั้งหมด ขอให้เจ้าพ้นทุกข์ พ้นเวรทั้งปวง ขอให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี มีปัญญา ได้พบธรรม ได้หลุดพ้นจากบ่วงแห่งกรรมเถิด หญิงนั้นน้ำตาไหลพราก ก้มลงกราบท่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วร่างของนางก็ค่อยๆเลือนหายไปในแสงอ่อนๆ หลังจากนั้นเป็นต้นมา หลวงปู่ชอบก็ไม่เคยเห็นแม่ไก่ขาวด่างทั้งในนิมิตและในโลกภายนอกอีกเลย
ก่อนจะออกจากบ้านผาพั่ว หลวงปู่ชอบได้กล่าวกับหลวงปู่เหรียญว่า แม่ไก่ขาวด่างตัวนั้น หลังเราตายไป เขาจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง จะมาเกิดเป็นลูกสาวร้านขายวัสดุก่อสร้างอยู่อำเภอสูงเม่น พอเราตายไปไม่กี่ปี เขาก็จะเกิดเป็นคนทันที ชาตินี้เราสงเคราะห์คู่ในอดีตทุกคนจนถึงที่สุดแล้ว คู่ภรรยาที่เป็นคนไทยใหญ่ที่บ้านลีเตอะพม่า เราก็สงเคราะห์จนเขาได้ดวงตาเห็นธรรมแล้ว ทุกอย่างจบหมด ไม่ติดค้างกับใครอีก เมื่อพูดจบ ท่านมีสีหน้าสงบ ผ่องใส ปราศจากความเศร้าใด ๆ เพราะใจที่หลุดพ้นย่อมไม่ผูกเวรไม่ผูกพันกับอดีตอีกต่อไป
ในค่ำคืนนั้นเอง ขณะท่านเล่าเรื่องนี้ให้พระเณรลูกหลานฟัง มีสามเณรอ่อน สนาม ฉิมนิน ฟังด้วยความสนใจ จนสุดท้ายเณรอ่อนเอ่ยถามอย่างซื่อๆว่า หลวงปู่ครับ แล้วแม่ไก่ตัวนั้น ป่านนี้เขาเอาไปต้มกินแล้วบอกครับ คำถามนั้นทำเอาหลวงปู่ชอบถึงกับหัวเราะเสียงดัง ท้องคัดท้องแข็ง พระเณรที่นั่งฟังอยู่ก็หัวเราะครื้นเครงกันทั้งศาลา เสียงหัวเราะของท่านเต็มไปด้วยเมตตา อ่อนโยน และความเบิกบาน เป็นอารมณ์แห่งผู้หมดเวรหมดกรรมจริงๆ ธรรมวิเคราะห์ บทเรียนจากบุพกรรม เรื่องนี้แม้จะฟังดูเหนือธรรมชาติ แต่ในทางธรรมแล้วมีแก่นที่ลึกซึ้งยิ่งนัก กรรมไม่สูญ การกระทำใดๆ ทั้งดีและชั่ว ล้วนฝังในจิตเป็นพลังงานแห่งเหตุ เมื่อมีเหตุย่อมมีผล เมื่อถึงเวลาก็ต้องชดใช้ เหมือนหญิงในเรื่องนี้ที่เพียงผิดศีลข้อสามด้วยความหลง ต้องเวียนว่ายอยู่ในอบายภูมินานแสนนาน ใจผูกเวรย่อมพบกันอีก ไม่ว่าจะชาติไหนก็ตาม ถ้ายังมีเวรกรรมกันอยู่ ดวงจิตย่อมต้องมาพบกันอีก เพื่อชดใช้หรือปลดปล่อยกัน แม้จะเกิดเป็นคน เป็นสัตว์ หรืออยู่ต่างภพ พลังแห่งกรรมจะดึงดูดให้มาพบกันเสมอ
อโหสิกรรม คือการหลุดพ้นที่แท้จริง การให้อภัยด้วยใจบริสุทธิ์ คือการตัดบ่วงกรรมทั้งสองฝ่าย หลวงปู่ชอบยกโทษให้ด้วยเมตตา นั่นทำให้ทั้งท่านและหญิงนั้นต่างหลุดพ้นจากการผูกพันในวัฏฏะแห่งเวร ผู้รู้ธรรมย่อมเห็นกรรมเป็นครู หลวงปู่ไม่ได้ดูเรื่องนี้ด้วยอคติหรือความหลงอัศจรรย์ แต่ท่านมองเห็นเป็นธรรมะที่ควรศึกษา เพื่อเตือนใจลูกศิษย์ว่า อย่าประมาทในศีล เพราะเพียงก้าวพลาดเดียว อาจต้องทุกข์ข้ามภพข้ามชาติ
กรรมเก่าหลบไม่ได้ แต่ดับผลได้ด้วยใจบริสุทธิ์ อโหสิกรรมคือประตูแห่งความหลุดพ้น เมื่อใจให้อภัยได้ เราก็ไม่ต้องเวียนกลับมาเจอกันอีกในวัฏฏะนี้ เมตตาคืออาวุธเดียวที่ทำลายกรรมได้ โดยไม่ต้องต่อสู้ สุดท้ายหลวงปู่ชอบท่านสอนลูกศิษย์ว่า อย่าผูกใจโกรธ อย่าผูกใจแค้น เพราะใจที่แค้นคือใจที่ยังต้องเวียนว่าย เมื่อใดเราวางได้ อโหสิได้ เมื่อนั้นทุกอย่างก็จบ และนี่คือเรื่องของแม่ไก่ขาวด่าง ที่ไม่เพียงเล่าให้เรารู้ถึงผลของกรรม แต่ยังสอนให้เข้าใจถึงคุณค่าของการให้อภัย ซึ่งเป็นธรรมะที่สูงกว่าทุกการภาวนา
คลิปนี้เรียบเรียงและดัดแปลงจากหนังสือประวัติของหลวงปู่ชอบ ฐานสโม เพื่อการเผยแผ่ธรรมะ มิได้คัดลอกหรือนำมาใช้เชิงพาณิชย์ ขออนุโมทนากับผู้เรียบเรียงต้นฉบับ และวัดเจ้าของข้อมูลมาณที่นี้ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงช่วงนี้ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ